โอเคเลยครับผมอยากให้ต่อในแนวที่คุณจักรภพพูดนะครับว่า
ค่ะ
เมื่อขาของผู้ที่เข้าไปยืนในรัฐบาลเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ความจริง นายกยิ่งลักษณ์ช่วงนี้ นะครับเริ่มได้รับสมญานามแล้ว
อืม
อภิสิทธิ์ดีแต่พูด
อืม
ยิ่งลักษณ์ดีแต่พลิ้ว
อืม
ผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมี คำถามในเรื่องเหล่านี้ต่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์บ้างว่า
ค่ะ
คิดเห็นอย่างไร
อืม
ต่อสิ่งที่บุคคลเหล่านี้นำเสนอเนี่ย
อืม
ว่าคุณเนี่ยเป็นขาส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวของพวกเขาทั้งหมด
ค่ะ
นะครับและในวันนี้เขาชี้นำมาแล้วว่าคนที่เข้าไปอยู่ในรัฐบาลเป็นรัฐบาลจะต้องเคลื่อนไหวเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
นอกเหนือจากนั้นเขายังบอกว่าขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่นอกรัฐบาลเนี่ยต้องทำยังไงคุณบรมช่วยนำเสนอ
ค่ะก็ สรุปกันว่าภารกิจเนี่ยนะคะออกมาเป็นข้อๆนะคะที่ทางตัวของกาลิบเนี่ยบอกเอาไว้คือหนึ่งการจัดตั้งความคิดค่ะถึงแม้ว่าคนไทยส่วนมากในตอนนี้เนี่ยนะคะจะเข้ามามีส่วนร่วมในการเมืองสูงพอสมควรแล้วแล้วก็แตกต่างจากยุคก่อนๆที่ใช้รัฐบาลของซุปเปอร์แมนมาบริหารและก็โน้มน้าวให้มวลชนเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายเกลียดชังการเมืองไม่อยากจะเข้ามายุ่งนะคะจนสังคมไทยเนี่ยเกิดภาวะเฉยเมยในทางการเมืองแต่ว่างานใส่ความคิดแนวประชาธิปไตยเนี่ยยังต้องเร่งรัดและก็กระทำต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง
ครับ แนวทางของการนำเสนอเนี่ยนะครับตรงนี้ชัดเจนฮะเห็นไหมครับว่า
ค่ะ อืม
เมื่อแม้ขาข้างหนึ่งได้อำนาจรัฐไปทำงานในอำนาจรัฐ
อืม
แต่การจัดตั้งทางความคิดของประชาชนต้องทำต่อไป
ค่ะ อืม
ทีนี้ความคิดทางประชาชน ที่พูดถึงเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ผมเรียนนะมันต้องตีความเรื่องประชาธิปไตยของคุณจักรภพ กับประชาธิปไตยของผมและประชาธิปไตยของคนอื่นๆในสังคม
ค่ะ อืม
ที่ไม่ได้คิดเห็นแบบคุณจักรภพนะครับซึ่งความหมายของคุณจักรภพที่นำเสนอต่อเนื่องมาโดยตลอดเนี่ย มุ่งเน้นโจมตีผู้ที่เรียกว่าศักดินาซึ่งถือว่าเลยพ้นจากอำมาตย์นะ ไม่เพียงแต่การจัดตั้งทางความคิดนะเขาบอกว่าข้อ2เนี่ยบอกว่า
เป็นความสัมพันธ์กับนะคะมวลชนประชาธิปไตยค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะกาลิบมองว่าขบวนการเสื้อแดงเนี่ยทำให้มวลชนรวมตัวกันเป็นกลุ่มๆอยู่ทั่วประเทศมีความแข็งแรงในทางอุดมการณ์แล้วก็จิตสำนึกเพราะฉะนั้นต้องสานสัมพันธ์ที่มีให้มันยิ่งขึ้นไปอีก
ก็คือต้องโยงใยเข้าหากัน
อืม
นะ จัดตั้งทางความคิดโยงใยเข้าหากันอันนี้อยู่ภายใต้หลักทฤษฎีหมดนะ
ค่ะ อืม
จัดตั้งความคิดโยงใยเข้าหากันเพื่อที่จะทำให้เป็นปึกแผ่น
ค่ะ
เรื่องที่3
คือการจัดตั้งสื่อสารมวลชนภาคประชาชนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสื่อกระแสหลักเนี่ยนะคะยังถูกเหยียบหางจนกระทั่งผู้ที่มีอุดมการณ์และรู้เท่าทันสถานการณ์ภายในองค์กรสื่อเนี่ยนะคะก็ไม่อาจจะแสดงบทบาทนะคะอย่างสื่อที่เหมาะสมได้
ครับ
ภาพรวมจึงออกมาเหมือนกับว่าเป็นสื่อรับใช้อำนาจเดิม
ครับเพราะนั้นสื่อก็อย่าทิ้ง
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาย้ำจะตั้งทางความคิดขยายเป็นเครือข่ายสื่ออย่าทิ้ง
ค่ะ
นะครับนั่นก็หมายความว่าสื่อคนเสื้อแดงที่ทำงานอย่างได้ผลเนี่ยนะก็ต้องทำต่อไปถึงแม้ว่าจะได้
อืม
มากุมอำนาจรัฐจะได้สื่อ ภาครัฐมาอยู่ในมือแล้วนะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องขับเคลื่อนต่อไป
อืม
ทีนี้ภายใต้การขับเคลื่อนเนี่ยนะครับคุณจักรภพพูดใน ย่อหน้าสุดท้าย
ค่ะบอกว่าภารกิจของผู้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะคะยังมีอีกมากมายแต่ว่า3เรื่องนี้เนี่ยนะคะที่พูดกันมาเนี่ยมีความเร่งด่วนแล้วก็สำคัญนะคะต่อความอยู่รอดของระบอบประชาธิปไตยในระยะตั้งไข่ค่ะ
ว่า สองขายังต้องเดินต่อไป
อืม
นะครับและสุดท้ายเนี่ยนะผมอยากให้เห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวที่ลงลึกนะครับเป็นไปตามที่คุณจักรภพว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเนี่ยเคยได้ยินเรื่องหมู่บ้านคนเสื้อแดง
ค่ะ
ที่จังหวัดอุดรนะครับ หมู่บ้านคนเสื้อแดงนะเวลามีบทบาทขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าคุณขวัญชัยไพรพนาประธานชมรมคนรักอุดรจะกดบทบาทลง
อืม ค่ะ อืม
จะพยายามไม่ให้มีบทบาท ซึ่ง กระแสหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเพราะหมู่บ้านคนเสื้อแดงดังกล่าวเนี่ย
อืม
เป็นไปเพราะ การสร้างกระแส ขึ้นเพื่อ ต้องการบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น ไม่ได้เป็นหมู่บ้านคนเสื้อแดงที่เดินไปตามทิศทางของอุดมการณ์
อืม
แต่วันนี้เนี่ยนะครับนปช.โดยคุณธิดาถาวรเศรษฐ์หลังจากที่ได้ ดำเนินการตั้งโรงเรียนการเมืองนะครับและขยายความคิดต่างๆเนี่ยครับ3แนวทางตามที่คุณจักรภพว่าเนี่ยนะครับ
อืม
เรามาดูกันว่าจากรายงานข่าวล่าสุดนะครับของเนชั่นสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้รายงานเรื่องที่ คุณธิดาถาวรเศรษฐ์เนี่ยนะครับ ไปดำเนินการให้เกิดหมู่บ้านคนเสื้อแดง
อืม
ที่ขึ้นตรงและเป็นเครือข่าย ของนปช.โดยตรง
อืม
ซึ่งจะต่างกับคนเสื้อแดงที่อุดรนะที่ขยายข่าวมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ค่ะ ก็ว่ากันว่า
อยากให้คุณบุญดมให้รายละเอียดนะครับ
หมู่บ้านเสื้อแดงที่ว่านี้นะคะจะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนะคะโดยทางตัวคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ได้เขียนเอาไว้ในคอลัมน์ประจำที่หนังสือพิมพ์มหาประชาชนเกี่ยวกับหมู่บ้านนปช.เอาไว้แบบละเอียดเลยนะคะว่าเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะคะที่ผ่านมาคุณธิดาคุณหมอเหวงพร้อมกับแกนนำนปช.บางคนเนี่ยได้ไปร่วมในการเปิดศูนย์ประสานงานหมู่บ้านคนเสื้อแดงนปช.นะคะที่เรียกกันว่านปช.แม็กสีโทซึ่งหมายถึงคนเสื้อแดง ตามอำเภอหรือว่าที่นะคะในห้วยเม็กในท่าคันโท แล้วก็หนองกรุงศรีค่ะ3อำเภอด้วยกัน
อยู่ใน3ที่มารวมกัน
สามอำเภอ
และเอาชื่อทั้ง3ชื่อเนี่ยนะครับมาร้อยเรียงให้เป็นชื่อเฉพาะ
เป็นแม็กสีโทนะคะรวมกันเป็น1เขตนะคะ
ต่อ ครับ ครับ
ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดมาจากแกนนำหมู่บ้าน300หมู่บ้านของคนเสื้อแดงใน3อำเภอค่ะคือต้องการนะคะเป็นหมู่บ้านนปช.เพื่อเป็นเครือข่ายโดยตรงกับนปช.ส่วนกลางเพราะว่าต้องการเป็นผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เคลื่อนไหวมวลชนของนปช.จริงๆก็เลยพากันนะคะเร่งทำบัตรสมาชิกแล้วก็ลงทะเบียนในทุกหมู่บ้าน
ครับต้องขออนุญาตต่อครับว่า
ก็บอกว่านี่น่าจะเป็นแบบอย่างใหม่ของหมู่บ้านคนเสื้อแดงที่เดิมเนี่ยนะคะ เต็มด้านเนื้อหายิ่งกว่ามีแค่รูปแบบอีกนะคะแล้วก็จะมีปักธงแดงมีปักป้ายหมู่บ้านเสื้อแดงเฉยๆก็ต้องเร่งให้มีเนื้อหาทางด้านการเมืองด้วยแล้วก็เพิ่มศักยภาพเครือข่ายในระดับหมู่บ้านด้วยกันไปจนถึงระดับตำบลแล้วก็อำเภอก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
ครับ ยังมีรายละเอียดที่สำคัญนะครับ ต้องขออนุญาตมาอ่านเอง คือสาระสำคัญเนี่ยนะครับหมู่บ้านคนเสื้อแดงที่อุดรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเสื้อแดงที่เป็นกระแสไม่ได้จัดตั้งความคิดอันนี้ลงมาทำงานจัดตั้งทางความคิดนะสาระสำคัญอยู่ที่อำเภออยู่ที่นี่ครับ
เป็นเชิงสัญลักษณ์
ว่าในพื้นที่ทั้ง3อำเภอคือหนองกรุงศรีท่าคันโทและห้วยเม็ก เมื่อ30กว่าปีที่แล้วคือเขตสีแดงที่รู้จักกันในนามเขตงาน666หรือเขตดงมูล ตามประวัติที่บันทึกไว้เนี่ยครับว่ามีสหายที่ชื่อลุงดิน ซึ่งก็คือธงแจ่มศรีนะครับคือผู้นำระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย ถูกจับที่กรุงเทพแล้วเนี่ยก็ให้สหายที่ชื่อลุงวัฒนาได้ขึ้นมารับผิดชอบเป็นเลขาธิการจังหวัดนะครับแล้วก็สร้างเขตงานดังกล่าวเพราะนั้นนะครับมวลชนคนเสื้อแดงที่อยู่ในเขตนี้นะครับ
ค่ะ
จำนวนหนึ่ง ได้เคลื่อนไหวโดยอดีตสหาย สิ่งเหล่านี้ที่ ผมนำมาเรียนย้ำเนี่ยนะครับในบรรดาสหายนะครับ ที่เกาะกลุ่มมันอยู่เนี่ยนะครับเนชั่นสุปดานะครับเขารายงานชัดเจนนะครับว่าแบ่งกันเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับคนเสื้อแดง
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เห็นด้วยคนเสื้อแดง แต่ในกลุ่มที่เห็นด้วยกับคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาพิจารณาว่าจากแต่เดิมความคิดที่เคยมีในการเปลี่ยนแปลงสังคมถูกบ่มเพาะ สั่งสอนสะสมกันมาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงลงไป สู่ทิศทางเดียวกันหรือไม่และถ้าเมื่อเราเห็นการจัดตั้งเครือข่ายมวลชนที่ทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ดำเนินการอย่างนี้ แยกออกมาได้ข้อสรุปอย่างชัดเจนว่าส่วนอยู่ในรัฐบาลก็ทำไปส่วนอยู่นอกก็ทำไปนะครับไม่ต้องรอให้คุณจักรภพมาสรุปหรอกครับมองภาพแบบนี้ก็เห็น
ค่ะ
แต่ชัดเจนเลยเมื่อคุณจักรภพมาสรุปให้เห็น ส่วนท้ายที่สุดทั้งหมดจะไปเชื่อมโยงกับชาติพิชัยสงครามหรือไม่จะเป็นอันตรายกับบ้านเมืองกับประเทศนี้กับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมต้องพิจารณาและใคร่ครวญครับ
ค่ะและช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลารายการคืนนี้ที่ประเทศไทยค่ะคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมและดิฉันบรดมจิตดอนลาท่านผู้ชมกันเลยนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ